กองทัพไทยถ้าถามผมนะตรงๆนะไม่ต้องเกรงใจรัฐบาลวันนี้รัฐบาลเกรงใจผู้นำประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าเกรงใจคนไทยดังนั้นกองทัพไม่ต้องเกรงใจรัฐบาลถ้ากองทัพคิดว่าประเทศไทยจำเป็นต้องแข็งก้าวถ้ากองทัพคิดว่าการส่งสัญญาณความพร้อมทางทหารจำเป็นวันนี้กองทัพเดินไปบอกภูมิธรรมรองนายกไปบอกท่านรัฐมนตรีกลาโหมเลยว่าท่านรองนายกครับท่านรัฐมนตรีครับวันนี้เขมรบุกไทยสองร้อยเมตรวางทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยรัฐบาลทำแค่นี้ไม่พอพวกผมขอแสดงออกขอยืนยันว่ากองทัพไทยเนี่ยไม่ถอย เพื่อกดดันรัฐบาลต้องทำอะไรมากกว่านี้คือมันมีประเทศไหนโลกที่แบบวันนี้มีการบุกชายแดนคนรู้สึกว่าแม่ทัพภาคเป็นวีรบุรุษมากกว่านายกและรัฐมนตรีกลาโหม มันไม่มีแล้วมันมีแค่ประเทศนี้แล้วตอนนี้ ประเทศไทยอ่อนแอรัฐบาลอ่อนแอรัฐบาลล่าช้ารัฐบาลขี้ขลาดที่พูดมาเราไม่ได้เชียร์ทำสงครามนะครับแต่การโชว์ศักยภาพของเราว่าเราแข็งแกร่งจำเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้สำหรับประเทศไทยกองทัพต้องทำง่ายๆคือเบ่งกล้าม กองทัพเบ่งกล้ามได้เบ่งกล้ามในบ้านเราในเวลาคนอื่นบุกบ้านเราไม่ผิดนะครับเราไม่ได้ลองให้ไทยทำสงครามโจมตีกัมพูชาแต่เราเบ่งกล้ามได้ว่าบ้านนี้มันมีเจ้าของเว้ยวันนี้กองทัพสามารถเบ่งกล้ามได้แต่รัฐบาลไปสะกิดว่าพี่อย่าเพิ่งแบ่งกล้ามพี่อย่าเพิ่งเบ่งกล้ามขอนิ่งๆเจ็ดวันก่อนปล่อยให้กองทัพเขาได้เบ่งกล้ามแล้วรัฐบาลถ้าไม่ทำอะไรก็อย่าขัดขวางคนที่เขาจะเบ่งกล้ามปกป้องประเทศ